สวัสดีครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกครับผมมื้อนี้สิพามาเบิงรถจก สองหนึ่งศูนย์โคมัตสุครับผมโคมัตสุสองหนึ่งศูนย์ครับผม เพิ่นมาขุดร่องน้ำให้ลุงเสียยงครับผม นี่ครับ เตรียมการเสียหน้าปังครับผม มาเบิงกันเลยครับผม เดี๋ยวผมไปหามุมถ่ายดีๆครับมุมนี้ย้อนแสงครับผม เพิ่นย่านน้ำบ่พอครับผมก็เลยต้องขุดบ่อครับ เพื่อสิเฮ็ดหม่องเก็บเก็บกักน้ำครับเป็นแก้มลิงครับผม เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ข้างคอกหมูเพิ่นแหละครับนี่ครับ เฮ็ดอยู่ข้างคอกหมูเลย หม่องนี้มันเป็นพื้นดินที่เลิกอยู่แล้วครับผม เพิ่นเอารถเกตเกตให้มันเลิกอยู่แล้วครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยสิขุดบ่อเพิ่มเติมครับผมเฮ็ดเป็นแก้มลิงครับผม บ่ลุงเสียบ่ดิ
โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เออเสียไหนนะครับนี่
โอ้ว่าสิขยายกิจการ
ขยายกิจการ
แม่น แล้วแมคโคร แมคโครขยายกิจการแม่พันธุ์จาก
อืม
สามสิบสี่สิบแม่นี่ละบ่หลายดอก
โอ้อันอันนี้เว้าถึงเรื่องหมูมันวะนี่
เออมาเลี้ยงหมู
โอ้อันแล้วแล้วบ่อนี่ประโยชน์ของมันคือ
ฮะ
สิสิเฮ็ดเป็นแก้มลิงน้ำบ่
กะแม่นถูกต้อง
โอ้แล้วก็
ที่มองเป็นหมองเก็บน้ำแก้มนี่
แล้วเฮาสิได้ดินเป็นโนน
เออ
ได้ดินเป็นโนนเอาไว้ถ้าเลี้ยงหมู
แม่นสูบน้ำใส่น้ำปัง
โอ้ครับประโยชน์สองตอนเลยตอนนี้
ประโยชน์สองต่ออืม
อืมยิงนกตัวเดียวได้สิบแปดตัว
ได้สิบแปดตัว
<laughs>
สูบน้ำกับระบบโซลาร์เซลล์ออกมาแล้วนั่นซื้อมาแล้ว
โอ้ซื้อมาแล้วบ่
ซื้อมาแล้วนั่นวางอยู่หัน
จักบาทสรุปแล้ว
สองหมื่นสี่พร้อม
สองหมื่นสี่
อ่าตู้ control พร้อมระบบอ่าอีหยังของเขานั่นล่ะ
อืม ครับ
เบิด
ให้เขาติดตั้งเอง
ติดเขาเสียบมาแล้วเรียบร้อยแล้วเฮามาวางซื่อ
โอ้ดีตัวนี้
เขาติดตั้งให้เรียบร้อยเบิดครบเบิด
ครับครับครับเขาแค่
ลองเบิ่งน้ำเบิ่งหยังแล้ว
หลายดี
กะไหลดี
อืมครับครับ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆคันลุงติดตั้งแล้วเดี๋ยวสิไปถ่ายพี่น้องมึงอยู่
อืมเดี๋ยวจังมาถ่ายเบิ่งเพราะว่า เดี๋ยวนี้ซื้อซัมเมอร์โอ้ซื้อซัมเมอร์มาสองตัวตัวหนึ่งใส่ไฟฟ้า
ครับ
ตัวน้อย
ครับ
ตัวน้อยใส่ไฟฟ้าคือใส่ท่อนี่
ครับ
สำหรับใส่คอกหมูตัวนั้นสำหรับใส่หน้าปัง
ครับ อืมครับครับครับ
แบบนี้เนาะ
อันนี้รถบ้านไหนนี่
รถบ้านแดง
รถบ้านบ้านแว้งมามาจกให้
เหมาเป็นชั่วโมงนี่ชั่วโมงละสองพันห้า
โอ้เหมาเป็นชั่วโมง ห้วยแบบนี้ต้องเอาแสเอาแสถือแสน้ำเด้เขียวไหมเขียว
อันนี้เหมาหกชั่วโมง
<laughs> หกชั่วโมงเพิ่นก็เฮ็ดเฝ้าอยู่เนาะ
มันก็ฟ้าวอยู่เพิ่นก็ผม
เออเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่
คือมันมันมีน้ำมันเฮ็ดยากไหม
ครับ
ก็เขาเข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นพยายาม ดักน้ำไว้คู่หมองคู่หมองบ่ให้น้ำมันลง
อืมครับ
ปัจจุบันนี่ก็จังสิตัก ตักดิน
ถึกชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละสองพันห้า
ชั่วโมงละสองพันห้าอืม โอ้รถคล่องดีเนาะ
รถไม้รถไม้
รถใหม่ บุงบุงบุงกีใหญ่ครับ
ลงมาทำงานเป็นชั่วโมงหาสิเร็วอยู่
สองหนึ่งศูนย์ ครับ
ตัวไม้ตัวเดินไม้ตัวไม้รถตัวไม้ด้วยล่ะ
เพิ่นก็เขี่ยวให้ดีอยู่เดี๋ยวเบิ่ง
เกี่ยวเกี่ยวอยู่ ครับนั่นเกี่ยวอยู่เพราะว่าสิท่านอยู่
เฮาเฮาวางโครงการไว้ว่าให้มันฮอดพุ่นพอดีบ่
เงี้ยมองคนยืน
อืมครับ
นี่จ้ะ สอง
จากนี่ละติจากทวงนี่บ่
จากเสานี่ไปพุ่นละมองคนยืนอยู่
โอ้ครับเป้าหมายอยู่พุ่น
เออเป้าหมายก็คือ
อืม ว่าอยู่เห็นรถ จกแก่ผ่านหมู่บ้านมาเฮ็ดให้ผู้ใดน้อ แท้ๆของลุงเสียจัน
อืม ครับแล้วว่าเลี้ยวอยู่ดอกหกชั่วโมงแล้วว่า
ครับ
เขาก็ว่าสั่น มื่นหาไป มากที่ มันสมในซ้ำไหน
หมื่นห้า
เนี่ย
ให้เพิ่นปั้นเป็นคู่ขึ้นอีกบ่
ไหน
ปั้น
นี่แล้ว เอามันได้เพียงอันนี้เข้าไป มันต้องการดินมันเลิกวันไหนก็สร้าง
เอาเอาไปต่อหม้องหั้นเลยติ
อืม บอก
สิไปไสก่อนนี่เห็นย่างไวไปมา
ว้าวมา ไอ้ลูกชายเอาหมูไปส่งจัตุ
โอ้ครับ
งาน ศพพอดีก็เลยเอาไปส่งพระเจ้า ก็เลยสิมาเบิ่งเขา น้ำมัน
อันหม้องหั้นก็สูบน้ำออกบ่เห็นตั้งท่อ
เออเขาบอกอุดีเขาจม พอจากนี้ไปสู่
ลุงบ่สนใจออกจากคันแหน่บ่จั่งซี้
ยังอยากได้อยู่
อยากได้อยู่เนาะมันประโยชน์หลายเดะ
ประโยชน์หลายอยู่แต่ว่า ก็สิได้ของตลาดนัดล่ะแม่น
<laughs> อันม่วนอันสามสิบบาท แถมขนมบ่
ย้ำขนม
<laughs>
คิดว่าคือสิบ่ได้ดอก อย่าง
<laughs> เอาเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปครับเฮ็ดนาปังสุดนี้ก็สิบ่ได้อยู่บ่
คิดว่าอยู่
เนาะบุญพาวาสนาส่ง
บุญพาวาสนาตรงนั้นทางแจ้งนอกันจ้าแล้ว
ครับครับ
เหลือว่านนี่มันบักอามอะไรดินหมดไล่บ้านเบิดดิ
ครับ อืมครับบ่ทันได้บ่ทันได้หว่านข้าวบ่นี่
บ่บ่ไล่ดินซื่อ
อืมหว่านแต่ฝั่งพู้น
อืม งานจะฟังคุณ
ครับ ผมจะไปยืนถ่ายมุมนั่น
อืม
มุมนี้มันอันย้อนแสง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายมุมนั่นให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เบิ่งมุมนี้กันเลยครับผม นี่ครับเบิ่งใกล้ๆกันเลยครับผม ใกล้ๆแบบชัดๆเลย คล่องโตดี ยังครับ คล่องโตดีแห้งดีครับผม โคมัตสุ อันนี้เป็น คิดราคาเหมาเป็นชั่วโมงครับกะต้องเร่งงานในจังหน่อยครับผม
รถรุ่นนี้มีขนาด บูมนะครับผม หนึ่งจุดสอง คิวนะครับผม แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับผม มีกล้องหลังพร้อมครับผม น้ำหนักตัวรถนี่อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันครับผม แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกที่ใหญ่นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ทำงานคล่องตัวนะครับผม
ไม่เสิร์ชไปใส่ล่ะ เอาง้อกับคอกป่ะ
สงสัยอยู่กับงัว จะพังมันดิ
เพิ่นเพิ่นเอาอันไหนเป็นตะพัง โอ้เพิ่นเว้าลงเลิกเนาะ กะคำว่าพังก็มีส่วนอยู่ แนวดินมันหลมเนาะ
เดี๋ยวมันลมน้ำเห็นบ่
แม่นอยู่ครับ แต่เพิ่นก็บ่เน้นปานใดดอกเพิ่นเน้นเอาดินไปถมหั่น ตัวนี้พังก็ บ่ปานใดดอกเพิ่นบ่เน้นแหม เพิ่นเน้นสิขยายกิจการสิขยายหมูออกมา
เขาแบบว่าเป็นวันนี้เขาอยากมันพังเข้ามาทางใน
โอ้ย่านมันพังเข้ามานี่
จ้า
โอ้ย่านมันกินเนื้อที่เฮา
เออ
อืม
เพราะว่าเขาบ่ได้เอาอันเขาบ่ได้ล้อมใส่หลักเนาะเขาล้อมใส่ขางของเขาแหมเขาบ่ได้ล้อมใส่เครื่องคูนแหม
โอ้โอ้มัน โอ้โอ้ ครับ อืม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 มันมันใกล้เนื้อที่นี่เนาะ
เออเพราะว่ามันเป็นดินทรายกันเลยคิดว่าคือดอก
อืม กะ ใช่ล่ะลุงยง ลองลองไปปรึกษากับลาวเบิ่งให้เขาเจ้าขุดเข้าไปอีกก็ได้แม่นอยู่กันไว้ไหม
แม่น
แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยคือว่ามันแก้บ่ได้แล้ว อ่ามันพังหน่อยที่สุดนั่นแหละ นั่นแหละ ลองไปบอกกับลาวเบิ่งนะนั่นน่ะไปบอกกับลาวเบิ่ง มันแก้ไขได้ ให้ลาวขุดยับเข้าไปอีกก็ได้ แม่นอยู่ จังผมขุดอยู่นะคือกัน
เออ
มันก็พังอยู่แต่ว่ามันพังบ่หลาย มันเป็นช่วงขุดหน้าแล้งไหมแล้วหญ้ามันเกิดก่อนอันนี้มันเป็นน้ำบ่ทันบกเนาะ
แม่น
มันก็จะกินเขามาเลิกอยู่แหละ
อันซ้ำว่าเดียวนี่มันเอาไว้อยู่เด้ดินน่ะนี่
ครับครับครับนั่นลองลองไปคุยกับเราสามรถเขาถอยมานี่ ลองลองเบิ่งลองเว้ากันเบิ่ง ลองปรึกษาเราเบิ่ง อืมเพิ่นย้านมันพังครับผม ผู้หน้าใกล้กันนี่แหละเพิ่นย้านมันพังนี่นี่สวนเพิ่นครับ นี่ครับ สวนเพิ่นเพิ่นก็ปลูกผักอยู่นี่แหละครับผม พี่น้องกันแหละครับนี่เพิ่นก็เป็นพี่น้องกัน เพิ่นก็ปลูกผักปลูกสวนอยู่นี่ครับผม เนี่ยขุดบ่อกันขุดใกล้ที่เพิ่นหลายเปอร์เซ็นต์ที่มันสิพังก็มีครับผม กะ ระแวดระวังเอาครับผมคันพังเข้ามาแล้วก็เป็นปัญหายุ่งยากอีกภายหลังครับผม คันขุดยับออกไปอีกได้ก็แฮ่งดีครับ ต้มโอ้โหขี้ตมเกือบเป็นเด่นใส่รถรถผมจอดอยู่หั่นครับ <laughs> เกือบเป็นเด่นถึกรถมอไซค์นั่นนี่ น้ำไหลครับผมน้ำไหล ดินหลมเหตุงานลำบากครับผม อืด ต้ม โอ้ ขี้ตมเด่นเลยครับ ขี้ตมเด่นขี้ตมเด่น ขยับถอยห่างกันครับผม หาน้ำข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับผมน้ำไหล ลุงยงเราก็หัวก็สูบออกเมื่อวานนี่ครับผม <laughs> เลยสิได้สูบไม่อีกเด้อบัดนี้ สูบออกเพื่อที่สิว่านเข่าไหมครับผม คนประเทศเนี่ยว่านเข่าเนาะ เก็บภาพไปลง YouTube ได้นี่
โอ้ได้ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ครับอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้ครับผม
จ้าสิเฮ็ดหยังครับช่วงนี้ดิน้ำมาซ่าไหมครับ
โอ้ครับ
มันก็เลยว่าหน้าปีเฮาก็จังไดล่ะแต่บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมครับ
ก็เลยต้องเฮ็ดนาปัง
แม่นครับก็สิลองเบิ่งเฮ็ดนาปังนี่ล่ะฮะเข้าเป็นราคามันจักหน่อย
ครับ ก็ร่วมงานกับลุงเสียยงแหละที่ซอยกันปะ
แม่นครับ ซอยเบิ่งซอยแยงกันอยู่นี่แหละครับ บ้านนอกเขาก็จังสิเฮ็ดหยังเนาะ
ครับ
ไปกรุงเทพก็เฮ็ดได้แน่โรงงานก็ปิดเจอโควิดล่ะครับช่วงนี้
โควิดโควิดกำลังกำลังระบาดทั่วโลกเป็นปัญหา
ครับผม จังไดลูกเต้าสิมาไหว้พ่อไหว้แม่นี่ก็จังไดเอา
ระดับโลก ครับ กลับมาก็บ่ได้ที่ช่วงนี้
แม่น เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังนี่แหละครับ
อืมครับผม
อืมพอที่ขุดขึ้นมาก็ว่าสิเลี้ยงปลาเนี่ยครับพอได้นี่ล่ะ
โอ้เลี้ยงปลา ให้ให้เป็นหม่องพักน้ำพ่อมันบ่เอาไว้เฮ็ดนาปังบ่
ก็ประมาณนั้นแหละครับก็รอเบิ่งปีนี้ก่อนเฮ็ดมันจะได้ผลบ่
ครับ
ว่าหน้าทางเขาบ่แม่นคือหน้าทางซีนะครับเนาะ
ครับครับครับ
ก็เบิ่งเบิ่งไปล่ะครับ พออยู่ได้
พออยู่ได้
ครับผม
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าปะ
แม่นครับดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ โอ้โหกันนี่ออกไหม
ดอกไม้คล่องโตดีครับ
เสียงเงียบดีเนาะ
เงียบ เงียบ แล้วก็แห้งพร้อมเด้
พอกันพอยาวกว่านี้ก็มีแต่พอมัน
อืม
ตัวนี้ถือว่าปานกลาง ว่าพวกนี้ต้องเป็นไดโนเสาร์เนาะ
อะไรครับ
ครับนี่แหละที่จักวิธีตกวิธีขุดไปหันไปนี่ไหม
แม่นเรียนเนี่ยเรียนมาเด้
ส่วนมากที่มันสิพังก็ตัวหมุนมันนั่นล่ะกับกับมือมัน
แม่น แอวมันแอวมัน
ตัวนั้นมันเป็น นั่นแหมที่มันหมุนน่ะมันเป็นนี่นี่เด้ นี่แหมเป็นเฟืองเห็นไหมเกือบเกือบหากันนี่แหม้
โอ ครับ
เอาจั่งซั้นล่ะครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะได้มันอยู่ตรงมาก็เอาดินมาใส่ดอก บ่ต้องสูบแล้วปล่อยเลย เอาขึ้นพาดคู่ไปหันละ น้ำมัน บ่มี บ่ต้องสูบดอก
เพิ่นสูบน้ำออกครับเพิ่นบอกว่าน้ำมันเบิดว่าซั่นว่าหม้อง อันหม้องที่เพิ่นสูบน้ำ
ปล่อยมันโลด ทางนี้มันล้างหน้าเนาะบ่ได้บ่เป็นดินดินเหลืองเนาะ เห็นบ่ ที่แรกมันปลาขาว ไอ้พังมันพังอยู่แล้วจะได้กับพัง
แม่น
ไม่จะมาสิกุดจะได้น้ำกับพัง
บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ขนาดผมขุดหน้าแล้ง
เออ
ก็ยังพัง พอฝนตกมา ลิ้นจักหน่อยเริ่มสุดๆลงเลยเด้
เออ
ขนาดขุดหน้าแล้งเด้นี่ ตราบใดที่หญ้าบ่เกิดคุ้มเด้อเพราะบ้านเรามันเป็นดินทรายแหม
อืม
คันอยากแล้วไวนะ บอกเพิ่นบ่ต้องเน้นแต่งขอบปานใดเพราะว่าแม่นแต่งได้ก็พัง เห็นแล้ว บัดนี้มันสิเฮ็ดให้เราเสียเวลางานซื่อๆเราสิบ่ได้ดินหลายนะเขาเจ้าเหมาเป็นชั่วโมงบ่แม่นติ นั่นล่ะ แม่นแม่นแต่งดีปานใด พังคือเก่า แต่ว่าแต่ว่าขอบทางนั่นทางแดนเพิ่นนั่นก็แต่งแหน่ล่ะ กัน เออ ทางนั้นแม่นพังก็บ่มีปัญหานะ แต่ว่าเลาก็เขี่ยวงานเติบอยู่เดะ เบิ่งเลาเฮ็ด เฮ็ดเขี้ยวเติบอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม มันสิลง YouTube ยากนะครับผมคันคลิปยาวเกินไปจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำครับผม ถ้าคอยติดตาม คลิปต่อไปครับผมว่า เมื่อเพิ่นขุดแล้วเนี่ย หรือว่าขั้นตอนขุดต่อไปสิเป็นจั่งใดนะครับผมผลออกมาสิดีส่ำใดสิประสบผลสำเร็จส่ำใดนะครับผม ขุดบ่อในขณะที่น้ำหลายๆนี่ครับผม แถมแถมยังเป็นขี้ดินทรายพร้อมครับผมก็คอยติดตามครับผม